Pinto Podcast
สวัสดีครับ ชื่อชานะครับผม หรือว่า เอ เค เอ ในเพจก็มีบางคนก็เรียกว่า Lonely Man หรือว่า Lowcostcostplay Lonely Guy อะไรก็ก็ว่าไปครับ เป็นแอดมินเพจนะครับผมทำเพจ Lowcostcostplay เพจที่ว่าด้วยการแต่งคอสเพย์หรือว่า cover เป็นตัวละครการ์ตูนเกม หนังเซเลบต่างๆ คนดังๆนะฮะ โดยการที่ใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้าน เราจะไม่ออกไปซื้อ prop พหุรัตแต่เราจะตื่นขึ้นมาแล้วก็มีอะไรใกล้ตัวก็หยิบมาแต่งตัวครับผมประมาณนี้คอนเซปต์คร่าวๆครับ
อืมค่ะ
ครับ
จุดเริ่มต้นของการทำคอนเซปต์ low cosplay อะค่ะมาจากอะไรคะ
ครับ ค่าก็ตอบแบบปันๆหน่อยก็คือว่าง เพราะว่าเริ่มจากการที่ชอบอยากจะทำอยู่แล้ว ก็เลยสังเกตสนใจตัวละครอะไรเงี้ยในโลกโซเชียล แล้วก็หยิบมาแต่ง แล้วก็ว่างด้วยการแบบมองของทั่วไปภายในบ้าน แล้วเราก็สังเกตว่าเฮ้ยของชิ้นนี้มันเหมือนกับชิ้นนี้นะอะไรเงี้ย ก็เลยลองมาประดิษฐ์ แต่จริงๆแล้วถ้าแบบให้เล่าจากการทำเพจเลยมันมาจากเหตุการณ์ที่ผมเคยทำงานที่บ้านพักคนชราครับผมดูแลผู้สูงอายุ แล้วด้วยบรรยากาศในบ้านพักคนชราเนี่ยมันมีบรรยากาศที่มันเงียบเหงานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วเราเป็นคนที่สนุกเราไม่ชอบอะไรที่มันเงียบๆก็เลยอยากทำอะไรให้มันบรรยากาศมันสนุกขึ้น ด้วยความที่เรามีคอนเซปต์ไอเนี่ยอยู่ในหัวอยู่แล้ว เราเลยเอามาใช้กับผู้สูงอายุในบ้านพักคนชรา
อืม
เออเราอยากให้เขาสนุกเราก็เลยแต่งไอเนี่ยฮะที่เรียกว่า low cost cosplay เนี่ยมาทำให้พวกท่านเห็นเออ
อืม
ก็ได้รอยยิ้มกลับมาได้เสียงหัวเราะกลับมาอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้อาจจะเป็นวิธีการทรีทเมนต์ให้ผู้สูงอายุได้คือแบบมันไม่อยู่ใน scope การดูแลผู้สูงอายุ แต่สิ่งที่เราทำมันอาจจะบำบัดเขาได้ เราก็เลยทำแล้วหลักๆมาจากผมก่อนเลย
อืม
ผมอยากสนุกถ้าผมไม่สนุกแล้วผมต้องทำงาน
อืม
มันไม่มีความสุขเราต้องรู้สึกสนุกก่อนพอเรารู้สึกสนุกคนรอบข้างก็อาจจะค่อยได้รับพลังงานนั้นตามๆกันไปครับผม
อืม อืมแล้วตอนนั้นนะคะเริ่มต้นจากคอสเพย์อะไรเป็นแบบจุดเริ่มต้นแบบเป็น character แรกที่เราแบบเริ่มทำ
ครับ อันแรกสุดเลยนะ มันเป็นจากความบังเอิญครับ วันนั้นผมจะไปอาบน้ำจู่ๆก็ตอนนั้นหุ่นมันค่อนข้างจะแบบลีนๆหน่อย มีกล้าม แล้วเห็นผ้าผ้าขนหนูสีแดงก็เลยหยิบมา มาโพกโพกที่คอ แล้วก็เบ่งกล้าม ผมก็เอากล้องตั้งแล้วก็ถ่ายรูป แล้วผมก็โพสในโซเชียล ตอนนั้นประมาณปี สองพันสิบสอง ครับผม โพสว่าข้าคือลีโอไนดัส เพื่อนมันก็เห็นกันเพื่อนก็มามาเมนกัน เอ้ยเออเหมือนมึงคอสเพย์เลยว่ะ เหมือนมึงแบบคอสเป็นไอสปาร์ตาอะไรเงี้ยอันนี้มันคอสเพย์ต้นทุนต่ำหรือเปล่านะอะไรเงี้ยมันมีคนมาเม้นเออผมก็เห็นคอมเมนต์นั้นก็เลยรู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำมันอาจจะแบบคือการคอสเพย์ต้นทุนต่ำหรือเปล่าอะไรเลยไปขยายความนั้นแล้วไปสร้างเพจ
อืม
จนมาถึงทุกวันนี้ก็ขยายมาเรื่อย
อืม แล้วแล้วตอนที่แบบชวนชวนพี่ๆที่บ้านพักคนชราแบบมาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะแบบเริ่มต้นจากตัว
ๆครับ
character ไหนแล้วแบบมี
ครับ
feedback ยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เอ่อจริงๆผู้ป่วยไม่ได้เอามาคอสแต่ก็คือเราอะแต่งแต่งของเราเอง
ค่ะ
และให้เขาดูเฉย
แล้วเขาทายถูกไหมแบบแต่งให้เขาทายหรืออะไรอย่างงี้ป่ะคะ
เขา จะค่อนข้างดราม่านิดนึงเพราะว่า ผู้ป่วยที่อยู่ในบ้านพักคนชราเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์
อ๋อ
เขาจะความทรงจำของเขาอ่ะจะ reset ทุกๆสิบห้าวินาทีนั่นแปลว่าผมทำอะไรเขาจะลืมผมทุกสิบห้าวินาทีเขาจะจำผมไม่ได้
อืม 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 อืม
นั่นแปลว่าถ้าแบบนามธรรมหน่อยอ่ะผมคอสเพลย์ตลอดเวลาเลยทุกสิบห้าวินาทีผมเปลี่ยนอาชีพเขาจะจำผมไม่ได้ผมจะเป็นตำรวจผมจะเป็นทหารผมจะเป็นพยาบาลก็เรื่องของผมเลยเนี่ยแหละมันมันเปิดจินตนาการผมตอนนั้นด้วยว่าผมอยากสนุกกับมันครับ
ค่ะเอออยากสอบถามค่ะว่าแบบการที่เราอะทำงานกับผู้ป่วยที่แบบเขามีความทรงจำแบบรีตลอดอย่างเงี้ยมันให้ข้อคิดหรืออะไรเราจากตรงนั้นมาบ้างอะไรเงี้ย
ครับ ตอนที่เรายังอายุน้อยๆอยู่เนี่ยพักผ่อนให้เพียงพอกินให้ดีอย่าทำงานหนักเกินไปเพราะสุดท้ายแล้วบั้นปลายของเราจะเป็นสภาพนั้นครับ
อืม อืม
เราตั้งใจทำงานหาเงินทั้งวัน
อืม
ในยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะคุณนอนกี่ชั่วโมงคนเหล่านั้นอ่ะคือคนที่ expert มีขั้นระดับเป็นด็อกเตอร์เป็นแบบผู้อำนวยการโรงเรียนนานาชาติแต่สุดท้ายที่เขาทำมามันพังหมดเพราะว่าสมองเขาเขาพังเขาตายเพราะเขาใช้งานหนักแล้วเขาก็ต้องมาเป็นสภาพนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
อันนี้มันทำให้เราเห็นนามธรรมว่าสุดท้ายแล้วมันเราทำไปเพื่ออะไรเราใช้ชีวิตไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุด
อืม
ของตัวเราครับผมเราเห็นบทเรียนแล้วว่าจะเป็นยังไงครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็คือผมมาเป็นคนที่ไม่ได้เกิดมาแล้วแบบมีครอบครัวแบบครบตั้งแต่แรกไม่ไม่ได้มีพ่อแม่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยการที่ผมมาดูแลผู้สูงอายุตรงเนี้ยมันก็เติมเต็มสิ่งที่ผมไม่เคยสัมผัสบรรยากาศที่ผมไม่เคยเจอในการแบบว่าเจอครอบครัวอะไรเงี้ยหรือว่าคนเฒ่าคนแก่เออพอมาทำงานมันก็ได้ตรงนั้นก็รู้สึกดีเหมือนกันครับ
อืม
ก็อย่างน้อยในชีวิตหนึ่งก็รู้แล้วว่า feeling ที่อยู่กับปู่ย่าตายายมันเป็นแบบไหน
งั้นอยากให้คุณชาแบบช่วยเล่าไทม์ไลน์หน่อยค่ะเพราะว่าแบบคุณชาทำมาแบบเป็นสิบปีแล้วเนาะระหว่างทางอ่ะมันมีการ
ครับ
develop ตัวเราเองหรือว่าแบบมีการปรับเปลี่ยนคอนเทนต์หรือรูปแบบอะไรยังไงหรือเปล่า
ครับก็ทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า สิบกว่าปีไหม สิบสอง สิบสาม ปีครับผมผมเริ่มทำตั้งแต่โลกโซเชียลยังไม่มีการแบบว่า digital marketing เลยยังไม่มีการแบบจ้างงาน influ คำว่า influ ยังไม่เกิดผมยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตอนนั้นนะอาชีพผมอะเรียกว่าอะไรที่ที่ที่รู้ก็คือเขาเรียกกันว่าแอดมินอะใครตั้งก็ไม่รู้คำว่าแอดมินเออผมเป็นแอดมินจริงๆผมก็ไม่ได้พัฒนาอะไรเยอะผมวนเวียนซะด้วยซ้ำเรื่อง เรื่องการทำคอนเทนต์อะบางทีผมก็เอาโพสต์ที่สิบปีที่แล้วอะมาโพสต์ตอนนี้คนที่สิบปีที่แล้วที่เขายังเป็นเด็กอยู่เขาก็เติบโตมาตอนเนี้ยเขาก็เพิ่งมาเห็นอะไรเงี้ยเขายังรู้สึกเลยว่าบางภาพของผมอะมันใหม่ทั้งๆที่ภาพนั้นมันเก่าแล้ว
อืม
ผมรู้สึกว่าโลกเราคอนเทนต์อะมันก็วนเวียนมันอยู่ที่ว่าใครอะเป็นคนนำเสนอมากกว่าบางคนเขาอาจจะแค่เบื่อขี้หน้าคนคนนี้เขาอยากให้คนอื่นมาเล่าให้เขาฟังแค่นั้นเองเขาอยากฟังนิทานเรื่องเดิมแต่เขาไม่อยากฟังคนเล่าคนเดิม
อืม อืม
ครับผมที่ผมยังมีวันนี้ได้คือผมแค่ไม่หยุดทำแค่นั้นเองทำมาอย่างเรื่อยๆเพราะว่ามันมีมันเป็นอาชีพเดียว
อืม
<laughs> ที่ผมต้องทำเพราะไม่งั้นก็ไม่มีเด็ก ครับ
มีช่วงแบบโควิดอะค่ะมันแบบเป็นจุดเปลี่ยนไหมเพราะว่าเหมือนแบบคนก็จะเสพสื่อออนไลน์มากขึ้นมันก็ทำให้เราแบบยิ่งดังขึ้นหรือเปล่าแบบยอด
ครับ
engage ยอดไลค์อะไรมันมันมันเพิ่มขึ้นไหมคะ
ใช่เลยครับช่วงโควิดเป็นช่วงที่ผมได้เงินเยอะที่สุด
อืม
แล้วผมพูดไม่ได้ด้วยเพราะเพื่อนผมอะรายได้รายได้ตกกันแล้วก็แบบเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ยใช่ไหมตอนนั้นก็คิดในใจว่าเชี่ยแต่เราได้เงินเยอะมากขึ้นนะอะไรเงี้ยก็คือเข้าใจแหละว่าเออคนมาหันมาเล่นเสพโซเชียลมากขึ้นแล้วเราก็ทำตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เป็นช่วงจังหวะที่แบบได้ทำคอนเทนต์หลายรูปแบบและตอนนั้นก็อ้วนขึ้นด้วยเพราะว่าพอกักตัวใช่ไหมออกไปข้างนอกไม่ได้ก็เลยสั่งอาหารทุกวันเลยสั่งแบบสั่งทุกเวลากินเกินสี่มื้ออะไรเงี้ยก็จากน้ำหนักเจ็ดสิบขึ้นไปร้อยยี่สิบ
อืม
เป็นเบาหวานด้วยช็อกเกือบตายเข้าโรงพยาบาลโอ้เยอะเลยเขาจะเล่า แต่ก็รอดมาได้
อืม
เพราะว่าไม่ตาย
อืม
ใช่ <laughs> เพราะว่าไม่ตายแล้วก็เนี่ยฮะก็ชีวิตมันเจอบทเรียนเยอะมากจน จนรู้สึกว่าดีว่ะแบบมันเหมือนเล่นเกมแล้วแบบตายแล้วแบบ restart อะ
อืม
คือบางคนคือไม่มีโอกาสได้กลับมาใช้ชีวิตเลยอันนี้เรายังมีโอกาสได้กลับมาเรียนรู้แล้วต้องแก้อะไรแก้ไขอะไรตรงยังไง
อืม
ครับ
เหมือนช่วงโควิดอ่ะมันก็ทำให้สังคมหรือคนทำอาชีพอ่ะหันมาทำเป็น content creator เยอะขึ้นเนาะการที่เขาจะจ้างงานเราอ่ะมันก็มีคู่แข่งหรือเขามีตัวเลือกเพิ่มเยอะขึ้นอันเนี้ยเราแบบต้อง
ครับ
develop อะไรไหมคอนเทนต์ของเราหรือเราแบบปรับเปลี่ยนรูปแบบของเรายังไงหรือว่ามันอาจจะเจอคนที่เขาแบบทำคอนเทนต์คล้ายๆเราขึ้นมาอะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้เคยคิดว่าเป็นปัญหาเหมือนกันครับว่าเออมันคือแบบคือค่าจินตนาการมันคือเค้กอะเค้กหนึ่งก้อนที่แบบตอนแรกอะเรากินได้เต็มชิ้นเต็มคำแล้วจู่ๆก็มีแบบคนมาแย่งชิ้นเค้กนั้นอะไรเงี้ยมันก็คือ มันก็ไม่ผิดผมมองว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีโอกาสเติบโตเหมือนกันผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำครับเป็นมองภาคเศรษฐกิจนะมันคือการแบบกระจายเงินที่ดีแต่นั้นแปลว่าเราก็อย่าท้อที่จะเข้าไปแย่งชิ้นเค้กสิเราก็ต้องพุชตัวเองที่แบบว่าจะทำไงให้เราได้เค้กได้ไวที่สุดได้ชิ้นที่อร่อยที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามามองในการทำเพจคือเราก็ต้องพัฒนาในเรื่องของมุกให้มันดีขึ้นวิธีคิดง่ายๆคือถ้ามีอะไรมากพอแล้วเราก็แค่ไปอยู่ในจุดที่มันยังไม่มีสมมติคนมองสิ่งเนี้ยเยอะมากพอแล้วเราก็แค่สร้างสิ่งที่มันแตกต่างขึ้นมา
อืม
ในเลนเดียวกันที่คนมอง
เหมือนขยายกลุ่มไปเรื่อยๆเนาะอย่างตอนแรกอาจจะทำแบบแอนิเมะก็อาจจะไป cover นักร้องศิลปินหรืออะไรประมาณนี้ป่ะ
ก็ได้หรือว่าสมมติอนิเมะเรื่องนั้นมันดังมากคนแบบชอบตัวละครนี้มากแล้วคนแบบแต่งคอสเพย์ตัวเนี้ยเยอะมากเราก็แค่ทำตัวนี้แต่เป็นตัวเนี้ยในเวอร์ชั่นที่บนโลกนี้ยังไม่มี
อืม
ก็คิดเราก็คิด step ไปมันก็คือแบบการบวกเลขที่ไม่มีวันจบสิ้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มันมันมีอีกหลายอย่างเลยที่มันยังไม่มีคนทำอ่ะเราก็แค่แยกไปทำอย่างนั้นเหมือนคนชอบรถสปอร์ตรถสปอร์ตสีอะไรที่จะขายดีที่สุดอะสีดำสีขาวอะสี basic แต่มันก็อาจจะมีคนชอบสีเขียวไหมสีแดงไหมอะไรเงี้ยเราก็แค่แยกไปทำแค่นั้นเลยครับ
อืม อืม
เราอาจจะได้น้อยลงแต่แบบก็ได้อะดีกว่าเราท้อเราหยุดทำเราไม่เอาเลย
อืม อืม
ครับมันมีหลายคนที่เจอเรื่องแบบนี้แล้วท้อ
อืม
คิดว่าตัวเองเฮ้ยไม่ได้เป็นที่หนึ่งแล้วลงมาที่สองก็ไม่ทำเลยผมมองว่ายอมแพ้อย่างนั้นมันมันง่ายไป
อืม
ครับ
อืม
ทำต่อดีกว่าทุกคนมันมีขึ้นมีลงอยู่แล้วแค่วนเวียน circle ทุกอย่างคือเกมยาว
อืม
เราต้องอยู่อีกนานอย่างเรามองอายุตอนนี้ผมอายุสามสิบห้าละคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนี่แก่แล้วหรือยังอ่าคนอาจจะอายุสี่สิบนี่แก่แล้วยังแต่ถ้ามองว่าอายุขัยของเราอายุร้อยปีสี่สิบนี้เราอายุน้อยมากเลยนะยังไม่ถึงครึ่งเลยอะ
อืม อืม
ครับ
เคยนับไหมคะว่าผลงานแบบที่เคยทำคอสเพย์มาแบบเคยเก็บ Data ไหมคะว่าแบบเราคอสเพย์มาทั้งหมดแบบเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อมัน เวลาผมลงรูปมันมันมีบ่อยอยู่ละประมาณหกพันรูปละ
อืม หกพันอะ
ใช่แต่มันก็รวมรูปที่ผมแบบเอาภาพซ้ำมาใช้ด้วยแต่ก็ราวๆนี้ราวๆนี้
อ๋อลี อืม
โพสหกพันครั้งละ
ค่ะส่วนตัวค่ะมีผลงานอันไหนที่เรารู้สึกว่าแบบชอบแบบชอบมากเลยชอบอันนี้
ชอบอ๋อ
ที่สุด
ก็จะมีอันนี้เป็นผลงานที่แฟนได้เข้ามาร่วมด้วยก็คือแต่ก่อนอ่ะผมทำคนเดียวมันจะมีการที่แบบว่ามีบางอย่างที่เราไม่สามารถมันเกินขีดขีดจำกัดของเราอ่ะเช่นแบบเราต้องวาดรูปตรงข้างหลังอ่ะซึ่งเราวาดไม่ได้เราหันไปวาดไม่ได้อะไรเงี้ยพอเรามีแฟนแล้วแฟนเขาแบบเขาเก่งงานศิลปะเราให้แฟนมาช่วยในการ paint paint ตัวอะไรเงี้ย paint ด้านหลังตรงก้นอะไรเงี้ยแล้วมันก็สมบูรณ์ขึ้นมุกที่เราคิดมันก็แบบสมบูรณ์แบบขึ้น
อืม
มันคือการ cos แบบส่องกระจกแล้วมันเป็นสองคนอะไรในภาพเดียวอะไรเงี้ยมันก็เล่นได้เล่นไอเดียที่มีมิติมากขึ้นพูดง่ายคือพอพอเรามีคนมาช่วยอ่ะมันดีขึ้นมันแบบเปิดหน้าต่างมันไปได้ต่อมากขึ้นครับอันนี้แค่คนเดียวเข้ามาช่วยนะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าจริงๆผมทำงานกับคนร่วมกับคนอื่นได้ยากมาก ก็ถ้าจะทำต้องทำกับครอบครัวก็เลยเอาคนที่มาทำมาเป็นแฟนซะเลย
อืม อืม
ครับประมาณนี้
ค่ะคิดว่าผลงานชิ้นไหนที่แบบทำให้เราแบบได้เป็นที่รู้จักแบบนอกเหนือจากคนที่แบบเขาฟอลเราอยู่แล้วแต่ว่าแบบพอโพสต์ชิ้นเนี้ยไปอ่ะมันทำให้แบบยอดฟอลเราเพิ่มขึ้นหรือแบบยอดแชร์แบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม จริงๆก็อันเนี้ยไออันที่เล่าไปตะกี้ก็คือที่แฟนช่วยทำเพราะว่าตอนนั้นมันใหม่มากมันไม่มีใครเคยทำมิติแบบนี้ในการแบบทำมุกลงโซเชียลเราก็จะมี ค่าแบบที่ชอบของผมเลยมันคือคอสเพย์โปสเตอร์ไอหนังเรื่องไททานิกครับอันนั้นคือผมรู้สึกว่าเออผมชอบมันคิดไวๆแล้วมันมันคิดได้คือผมเอาเตารีดมาตั้งตั้งหน้ากล้องอะนะครับแล้วให้มันเป็นเหมือนปลายแหลมของเตารีดมันจะลักษณะคล้ายๆกับปลายแหลมของยอดเรือไททานิกตอนนั้นผมทำแล้วก็เอาตุ๊กตามาไว้ข้างๆผมแล้วทำท่าเหมือนกอดอะไรเงี้ย cos เป็นโรสผม cos เป็นแจ็คอะไรเงี้ยก็ถ่ายรูปมันก็ตลกดีแล้วคนมันก็พูดถึงเยอะ
อืม
แล้วก็เวลามีพวกปาร์ตี้ของออฟฟิศหรือว่ามี meeting อะไรเนี่ยเขาก็จะชอบเอาไอเดียเนี่ยไปเล่นกันเออผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เราทำแล้วมันสนุกแต่มันต่อยอดไปทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยทำให้คนอื่นเอาไปเล่นสนุกได้ด้วยอย่างเงี้ยครับก็เหมือนเป็น
อืม
inspire ให้คนด้วยครับ
อืมอยากถามไอเดียว่าแบบเราตั้งต้นจากคอนเซปต์ก่อนหรือว่าเราเห็นของก่อนแล้วเราค่อยมีไอเดียอะไรเงี้ย
คือจริงๆมันคือทั้งสองทางเลยครับผมคิดได้ทั้งสองแบบเลยเช่นผมดู reference ก่อนดูตัวละครที่อยากจะทำก่อนแล้วผมก็ค่อยแบบแยกส่วนมันว่าเฮ้ยอวัยวะตรงนี้เป็นอะไรได้นะอวัยวะตรงนี้เป็นอะไรได้มุมแบบนี้เป็นอะไรได้อันนี้คือวิธีคิดอย่างแรกกับอย่างที่สองคือเราขับรถไปเที่ยวเล่นเลยอย่างอย่างเช่นไปเที่ยววัดอะไรเงี้ยแล้วเห็นธูปแล้วก็มองธูปแล้วเราก็มองเฮ้ยธูปมีอะไรแล้วก็พิจารณาธูปมีควันมีข้างบนมีปลายไฟค่อยๆเคลื่อนอะไรเงี้ยแล้วเราก็คิดในส่วนเนี้ยว่ามันเอาไปทำอะไรได้ในงานศิลปะได้บ้างแค่นั้นครับ
อืม อืม
วิธีคิดหลักๆมันจะมีสอง สองแบบ
อืมอืมอืม
นอกนั้นก็อาจจะมีคนมาบอกบ้างเราทำไปนานๆมันจะมีคนคิดเหมือนเราและมันอยากระบายแล้วมันจะคิดว่าเฮ้ยแบบเนี้ยไอ้ Lowcostcostplay ก็เคยทำนี่หว่าส่งไอเดียไปให้มันดีกว่า
อืม
เขาไม่ต้องการอะไรเขาแค่อยากบอกเราเหมือนกับผมเหมือนกันสิ่งที่ผมทำทุกวันเนี่ยแค่อยากระบายในหัวนะครับถ้าไม่นับเรื่องทำเพื่อได้เงินนะอยากระบายออกมาในหัวเพราะเก็บไว้ในหัวแบบรู้สึกเสียดายอ่ะชาวโลกไม่รู้ให้เขารู้บ้างบางทีเขาก็ไม่อยากรู้หรอกแต่ยัดเยียดให้เขารู้ไปครับครับประมาณนี้
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยพอเราแบบอยู่ในวงการนานๆอ่ะไม่แน่ใจว่าปกติอ่ะแบบเป็นคนเสพไหมว่าแบบคนมาคอมเมนต์ความคิดเห็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมอ่านครับผมอ่านแทบทุกคอมเมนต์เลยครับ
อืม อืม
ผมเจอหมดเลยคำด่าคำติเพื่อก่อคำชื่นชมคำอวยคำแบบให้กำลังใจอะไรเงี้ยผมโชคดีที่ก่อนจะมี Facebook อ่ะผมเล่นโซเชียลมาก่อนนานมากๆเป็นเว็บบอร์ดชื่อว่าเว็บประมูลแล้วผมอ่ะเคยเป็นคนหนึ่งในคนที่เป็น hater เป็นตัวปั่นในเว็บบอร์ดผมเลยเข้าใจเลนของตัวปั่นว่าเขาทำเพื่ออะไรเขามาด่าทำไมเขาพิมพ์ทำไมผมเข้าใจความรู้สึกของคนพวกนั้นว่าจริงๆแล้วอ่ะบางคนมันไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตมันก็แค่พิมพ์แล้วก็เดินไป
อืม อืม
มันไม่ได้คิดอะไร
อืม
มัน อยากมีบทบาทบ้างอยากได้ reaction กลับมาบ้างเช่นอยากพิมพ์แล้วแบบให้เจ้าของกระทู้มาตอบอะไรเงี้ยอันนี้คือการเล่นเว็บบอร์ดสมัยก่อน
อืม อืม
แล้วพอมียุคโซเชียลแบบ ไฮไฟ MySpace แล้วก็มา Facebook เนี่ย มันไม่ใหม่สำหรับผมเลยผมรู้สึกว่ามันแค่ย้ายถิ่นฐานอะไรเงี้ยผมเลยไม่ค่อยรู้สึก
อืม
trigger หรืออะไรเวลาคนมาด่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่แต่ก็เคยมีอยากไปเรียนรู้เหมือนกันมันจะมีบางคนแบบมันเคยมีแบบประมาณปีหนึ่งมันมีคนคนหนึ่งเข้ามาด่าทุกวันเลย จนเราสงสัยว่าไอ้นี่มันเอ๊ะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรหรือเปล่านะ <laughs> ก็เลยคลิกเข้าไปดูเลยยุคนั้นยังไม่มีล็อกโปรไฟล์ไปดูหน้าตาหน่อยอ๋อหน้าแบบนี้ทำอะไรชอบอะไรไปเรียนรู้เขาเลย
อืม อืม
เอออ๋อรู้ละชอบสิ่งนี้ชอบวงนี้ชอบวงเกาหลีวงนี้เป็นผู้หญิงเลยนะเป็นผู้หญิงเอ๊ะแต่ก็ยังไม่ get ว่าทำไมเขาไม่ชอบเราเนาะ
อืม
เราก็เลยลองคอสเพย์สิ่งที่เขาชอบดูอยากรู้ว่ามันจะด่ากูไหมก็เลยทำมาชมเว้ยอุ้ยเตงเตงก็ชอบวงนี้เหมือนกันหรอเงี้ยอ้าวนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่ามันคือการที่ทำคอนเทนต์อ่ะมันแค่ทำสิ่งที่เสิร์ฟให้คนที่รู้สึกว่าชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรแค่นั้นเองแต่เราไม่สามารถเสิร์ฟหนึ่งเมนูและทุกคนบอกว่า
อืม อืม ชอบ
อันเนี้ยอร่อยหมดเลย
อืม
มันก็มีคนไม่อร่อยอยู่ดีอะไรเงี้ย
อืม
โลกมันก็แค่นี้เองครับ
อืม
ก็เลยแบบไม่ซีเรียสเลยเวลาเจอคอมเมนต์พวกแบบ hater หรือว่าอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืมอืมแล้วมันมีแบบคอมเมนต์อะไรบ้างไหมคะที่มันแบบ touch ใจเรามากเลยเราแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอย่างน้อยแบบก็ยังมีคนแบบเห็นในสิ่งที่เราแบบทำหรือว่าแบบเขารู้สึกดีหรือว่าแบบช่วยเยียวยาเขาอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีคอมเมนต์อย่างเงี้ยเข้ามาแล้วผมเห็นหลายคนนะเวลามาสัมภาษณ์ชอบพูดเรื่องนี้และเป็นเกือบทุกคนเลยมันคือคนที่แบบกำลังจะฆ่าตัวตายอ่ะ
อืม
และบอกว่าเขาเลื่อนฟีดเขาก็เลยแบบเหมือนทำอะไรสักอย่างอ่ะแล้วเขาเห็นโพสต์เราอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากดูเราต่อไปเขาเลย
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ ไม่ทำ
อืม
เออผมเห็นหลายคนแล้วและหลาย creator มากเลยนะมาพูดเรื่องนี้ผมเคยรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็น bot หรือเปล่าวะ <laughs> คนที่มาเม้นเรามันเป็น bot หรือเปล่าวะแต่ไม่น่าใช่มันน่าจะมีคนที่แบบเหมือนเขาแค่อยากมีคุณค่าในชีวิตหรือเปล่านะและแบบเห็นเราทำอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราตั้งใจทำสิ่งนั้นจริงๆอ่ะผมก็เออรู้สึกว่าเราก็ยังต้องทำต่อไปเพื่อเพื่อมีคนแบบนี้มาเห็นเรา
อืมอืม
และเขาจะเปลี่ยนใจตัวเองได้
อืม อืมอืม
ก็น่าจะใช่แล้วก็ก็มีอีกคอมเมนต์ประมาณนึงอันนี้ไม่ทัชใจแต่ว่าทำให้ผมตกใจมันเคยมีแบบว่าตอนปีแรกอ่ะมันมีคนไม่ไม่ได้คอมเมนต์นะแต่ inbox เข้ามาพูดคำว่ากูจะตามล่ามึงและกูจะฆ่ามึงเออ อย่างเงี้ยแล้วแบบผมเพิ่งทำเพจใหม่ๆแล้วรู้สึกเฮ้ยอะไรวะแล้วแบบตอนนั้นคือกลัวเลยก็คือบล็อกเลย <laughs> เพราะว่าเอาจริงนะทุกวันเนี่ยผมยังรู้สึกนะเช่นผมขับรถไปปั๊มน้ำมันแล้วมันจะมีคนจำผมได้ใช่ไหมบางทีผมล้างมืออะไรเงี้ยเขาสามารถเดินเอามีดมาเสียบผมได้เลยนะถ้าเขาอยากทำร้ายผมอะ
อืม
ผมรู้สึกผมก็ไม่ได้ปลอดภัยเท่าไหร่จริงๆเป็นเรื่องที่อันตรายอยู่ช่วงนี้ก็เลยทำคอนเทนต์ที่ play safe <laughs> ไม่ได้ไม่สร้างศัตรูให้ใครมากเกินไป
อืมอืมอืมแล้วที่ผ่านๆมาค่ะตัวเราเองอ่ะมันมีจุดที่เราทำแล้วเราแบบท้อบ้างไหมแบบไม่อยากทำแล้วหรือว่าแบบโอ้คิดไม่ออกแล้วแบบอยากเปลี่ยนอาชีพหรืออยากไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม ท้ออ่ะมันมีเพราะว่าบางทีหัวมันตันแต่คิดว่าอยากหยุดไหมไม่ไม่เพราะว่าอย่างแรกเลยคือถ้าหยุดคือตายอันเนี้ยท้อกว่ายังไงก็ต้องทำต่อไปแต่เราก็ต้องหาวิธีการจัดการว่าจะทำยังไงให้มันกลับมาโฟลว์ทีนี้ก็จะเข้ามามาเป็นพระแบบแต่ก่อนอ่ะผมหาคำตอบไม่ได้แต่ผมหาคำตอบได้จากการไหว้พระไหว้เทพนั่งภาวนาทำบุญอะไรเงี้ยแต่ก่อนไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้นะ
ขนลุกเลย
แต่ก่อนไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยนะแต่พอทำอ่ะ แม่งตอบทุกอย่างเลย
อืม
ตอบแบบโดยที่เราไม่ต้องได้รับคำตอบอ่ะมันรู้สึกด้วยตัวเองว่าอ๋อมันคืออย่างนี้
อืม
ผมมาไหว้พระศิวะพระศิวะคือแต่ก่อนไม่เข้าไม่ไม่ได้ไปหาประวัติท่านหรือว่าอะไรแต่ว่าแค่ประโยคเดียวอ่ะที่รู้ที่นิยามเขานะว่าเทพพระศิวะเนี่ยคือเทพเทพเจ้าของการทำลายและผู้สร้างผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราเจอปัญหาหรือว่าความล้มเหลวอะไรทุกๆอย่างนั่นแหละเขาทำลายเราเพื่อให้เราได้เกิดใหม่เพื่อให้เราได้เจอสิ่งที่ดีกว่าแต่ก่อนนะผม ทำงานหรือว่าอะไรเนี่ยเวลาลูกค้ามา cancel อ่ะผมจะรู้สึกรู้สึกแย่รู้สึกแบบเราทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่าเออแต่พอแบบเรามาไหว้เทพไหว้พระศิวะเนี่ยมันมันก็สอนตัวเองว่าทุกครั้งที่มีการล้มเหลวอะไรเงี้ยมันเราจะได้เจอที่สิ่งที่ดีกว่าอยู่เสมออะไรเงี้ย
อืม
มันเหมือนมันท่านสอนเราโดยโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม
อันนี้ขนาดยังไม่ไม่เข้าแบบเข้าลึกนะครับแค่แค่นี้ผมก็รู้สึกว่าเออมันคุ้มนะที่เรามาเรามาศรัทธาเรามาว่าอะไรเงี้ยเขาเรียกว่างมงายไหมผมว่าไม่น่าใช่นะเวลาผมไหว้ผมอะไรผมมีสติมาก
อืม
เออมันทำให้ผมนิ่งขึ้น
อืม
ครับ
เหมือนเราเจอคำถามเราก็เจอคำตอบได้ด้วยตัวเราเองเนาะ
ใช่ก็ครับเป็นแต่ก่อนน่าจะแบบตอนวัยรุ่นนะก็จะแบบโมโหด่าอะไรเงี้ย ลงกับเบียร์กับเหล้าไอ้สมัยก่อนนะก็คงแบบไปบ่นกับเพื่อนแล้วก็ไม่ได้คำตอบ <laughs> เพื่อนก็น่าจะแบบตบไหล่ปลอบใจแต่อันนี้มันแบบมันลึกซึ้งเลยมันแบบ
อืมอืม อืม
เรารู้ด้วยตัวเองครับ
อืมเหมือนเมื่อก่อนเราพยายามจะหาคำตอบจากข้างนอกเนาะแต่ว่าทั้งทั้งที่จริงๆแล้วคำตอบอ่ะมันอยู่ที่เราพอเรานิ่งมันก็จะเจอคำตอบ
และแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือผมเพิ่งรู้ว่า ผมใช้งานสมองมาเยอะมาก
อืม
และผมไม่รู้วิธีการพักของมันคือการพักของมันก็คือการนั่งสมาธิเนี่ยแหละตอนวัยรุ่นเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเองนั่งสมาธิเนี่ยเองจะคิดไอเดียออกนะผมคงไม่เชื่อผมว่ามันจะคิดไอเดียออกได้ไงวะในการในเมื่อเรานั่งนิ่งมันจะคิดออกได้ไงแต่พอเราทำแล้วแบบพอนิ่งอ่ะมันเห็นแบบอะไรที่มันกว้างมากๆเลยผมเห็นยันข้างหลังอ่ะจากที่ผมเห็นข้างหน้าผมเห็นแบบเลนมันกว้างขึ้น
อืม
พอเลนมันกว้างขึ้นอ่ะเราคิดอะไรได้หลายอย่างมากเลยจากที่คิดไอเดียเดียวมันคิดได้เป็นสิบไอเดียอะไรเงี้ยมันก็แปลกดีผมเพิ่งมาทำปีได้ปีหนึ่ง
อืมแล้วจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรอะคะ
ครับ มาจากแฟนแฟนไหว้พระแม่กาลีก่อน
ค่ะ
อืมแฟนแบบรู้สึกแบบศรัทธาพระแม่กาลีตอนแรกเราก็ไม่ get ว่าไหว้ทำไมอะไรเงี้ยก็เลยเอาบ้างเอาสามีท่านเลยพระศิวะก็เลยเข้าอันนี้อันนี้เป็นเป็น part แบบแฟนตาซีละผมเคยท้าทายว่าแบบเช่าเทพมาละแต่มันจะมีคือรู้กันว่าสาย creator เขาจะไม่ติดต่องานกันเสาร์อาทิตย์ในอีเมลอ่ะเขาจะไม่ confirm งานกันพวกเอเจนซี่จะไม่ทำงานไอ้สองวันนี้แล้วผมไหว้เลยบอกว่าถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะของานเอางานให้ผมหน่อยหนึ่งงานวันอาทิตย์เลยโทรมาด้วยส่งเมลมาด้วยปกติไม่มีไง ไม่มีเลยผมทำมา สี่ห้า ปีจะสิบปีเนี่ยไม่เคยมีเอเจนซี่ส่งมาเลยจู่ๆมาเลย มาแบบได้งานแบบงงๆปกติเขาจะมาถาม rate card ก่อนแต่อันนี้ไม่ถามเลยคือซื้องานเลย
confirm เลยเดี๋ยวนั้นเลย
ใช่คือเผลอๆเขาผมบอกผมโพสต์ละห้าแสนเขาก็ซื้ออะ <laughs> แต่ก็คือแบบซื้อเลยก็น่าจะอ่ะมองในแง่ดีเขาอาจจะไปรู้จัก rate card ของเจ้าอื่นมาแล้วอะไรเงี้ยแต่มันก็เออเขาทำให้ผมแบบอยากไหว้ได้ก็
อืม
ตัดสินใจเลย
อืมความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ความเชื่อส่วนบุคคล disclaimer ครับ
ในฐานะที่เราแบบอยู่วงการนี้มานานแบบมีอะไรอยากฝากกับคนรุ่นใหม่เนาะเพราะว่าแบบคนรุ่นใหม่สมัยเนี้ยก็แบบอาจจะทำเป็นอาชีพเสริมหรือคนที่แบบอยากทำเป็น content creator แบบเป็นอาชีพหลักเลยอะไรเงี้ย
ครับ
มีมีอะไรอยากฝากบ้างไหมคะ
คือจริงๆแล้วอ่ะผมว่าการที่จะลุกมาทำอะไรสักอย่างทำพวกแบบคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยผมว่ามันมันดีนะใครลุกขึ้นมาทำมาดีแล้วแต่ผมอยากให้เด็กๆอ่ะใครก็ได้ที่อยากจะทำอ่ะคิดต่อไปหน่อยอีกหน่อยว่าเราทำเพื่อตัวเองแล้วแต่สิ่งที่เราทำอ่ะมันทำเพื่อโลกยังไงได้บ้างเออลองเอาเรื่องเนี้ยไปคิดเป็นโจทย์พอคิดเป็นโจทย์แล้วมันจะมันจะสร้างสรรค์มากเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ตัวเรานะแต่โลกใบนี้ก็ได้สิ่งนี้ด้วยครับประมาณนี้
อืม
แล้วก็อย่าท้ออ่ะทำไปเรื่อยๆอ่ะและยิ่งทำของตัวเองอ่ะที่ตัวเองคิดตั้งแต่แรกอ่ะทำได้ตลอดจะเจ๋งมากอย่าไหลตามกระแสสักเท่าไหร่เอาความคิดแรกของตัวเองอ่ะพัฒนาไปเรื่อยๆ
อืม
ครับประมาณนี้
งั้นก็วันนี้เท่านี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ